สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยาโควิดกลุ่มแรกวันพรุ่งนี้ 12 มกราคม รอรับเงินได้เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง สำนักงานประกันสังคม เริ่มจ่ายเงินกรณีว่างงานให้กับผู้ประกันตน ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 ในกลุ่มแรกวันพรุ่งนี้ 12 มกราคม ตรวจสอบ ตรวจเช็คบัญชีได้เลย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับกด ตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม คืบหน้าการพิจารณาจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยให้กับผู้ประกันตน ที่ต้องหยุดงานชั่วคราวจากผลกระทบโควิด 2019 โดยหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียน เริ่มมาแล้วมากกว่า 1 สัปดาห์ ขณะนี้มีสถานประกอบการ ยื่นรายชื่อผู้ประกันตนมาแล้วมากกว่า 11,000 คน สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนที่ตรวจสอบเอกสารครบถ้วนแล้วได้ไม่เกินวันที่ 12 มกราคม วันพรุ่งนี้จำนวน 564 คน เป็นเงินประมาณ 3.5 ล้านบาทผ่านการโอนบัญชีลูกจ้างผู้ประกันตน ในอัตรา 50% ของค่าจ้างรายวัน ซึ่งคิดจากเพดานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 รอบนี้ จะน้อยกว่ารอบแรก เนื่องจาก จะมีการจ่ายให้เฉพาะสถานประกอบกิจการที่มีคำสั่งของภาครัฐสั่งปิด เบื้องต้นประเมินว่ามีประมาณ 13,000 แห่ง มีผู้ประกันตนประมาณ 147,000 ราย ซึ่งจะต้องใช้เงินประกันการว่างงานเยียวยาผู้ประกันตนที่ตกงานจากโควิด 2019 รวมกว่า 2,800 ล้านบาท ถือว่ารอบนี้ประกันสังคมทำงานได้ค่อนข้างเร็วกันนะครับต้องขอชื่นชมสำนักงานประกันสังคมด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ